ฮัลโหลสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องของ Ammysee นะคะ วันนี้เห็นหน้าโล้นๆแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นอันรู้กันเลยว่าจะต้องมารีวิวผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง something นั่นนี่นู่นอะไรแน่นอนเลยถูกต้องนะคะ ถูกต้องค่ะ และผลิตภัณฑ์ที่จะเอามารีวิวในวันนี้นะคะ ก็เป็นของ 4U2 นั่นเอง ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ 4U2 เนี่ย ออกเก่ง ออกบ่อย ไม่รู้ว่าแม่ไก่กับ 4U2 เนี่ยอะไรออกเก่งกว่ากันนะคะ ต้องลองตัดสินกันเอาเองนะเก่งมากบ่อยมากซื้อไม่ทันแล้วแม่จ๋า <laughs> และตัวแรกที่เราจะมารีวิวนะคะ ก็เป็นตัว Blush On ตัวนี้เลยได้แล้ว นะคะตัวนี้ออกมาใหม่คอลเลกชันนี้นะคะ เป็นรูปหัวใจฟรุ้งฟริ้งอย่างนี้เลยนะคะ แบบสวยมากๆเลยของ 4U2 นะคะ และแอมเนี่ยไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใด คือมารีวิวเนี่ยใช้ดีก็บอกว่าดีใช้ไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีนะคะ ต้องขออภัยผลิตภัณฑ์ด้วยถ้ารีวิวไปตามจริงนะคะ เพราะว่าไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดเงินของตัวเองล้วนๆนะคะ ก็คือวันนี้จะเอามาเฉพาะตัวที่ คือคิดว่าเด็ดที่สุดสำหรับสาวผิวแทนแล้วแหละสำหรับ blush แล้วก็จะมีตัวอื่นด้วยนะคะสำหรับ blush on สีนี้คอลเลกชันนี้เขาออกมาตัวนี้นะคะ ที่เป็นรูปหัวใจคอลเลกชันใหม่เนี่ยมีทั้งหมด 3 แบบนะคะ แบบแรกเลยก็คือจะเป็นตัว C 1 ถึง C 0 มีทั้งหมด 10 สีนะคะ ตัว C ก็หมายถึงเป็นครีมเนื้อครีม แล้วก็ผสม shimmer นิดๆ คือปกติอะ มันจะมีและอ่ะบอกก่อนเลยว่าเขามีทั้งหมด 3 ตัวมี C แล้วก็มีตัว S นะคะ S ก็จะมีสีทั้งหมด 10 สี เช่นกันจะเป็น S1 ถึง S0 นะคะ ตัว S เนี่ยก็จะเป็นแบบ blush on ที่มี shimmer ซึ่งคือส่วนตัวแอมมีหลายยี่ห้อหลายแบบแล้วที่มี shimmer ก็มันดูเบเบอะเนาะก็เลยไม่ได้เอามาให้ดูอะไรกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวที่ 3 ก็จะเป็น 10 สีเช่นกันจะเป็นตัว M M1 ถึง M0 นะคะ 10 สีตัว M เนี่ยก็คือเป็น matte เป็น blush แบบ matte นะคะ คือตัวเป็น blush on เป็นผงอะค่ะ เป็นแบบ matte อย่างเงี้ย แอมก็มีหลายยี่ห้อแล้วก็เลยไม่ได้เอามาลองให้ดู ส่วนตัว C เนี่ยมันเป็นเนื้อครีม ซึ่งไม่ค่อยมีอะไม่ค่อยมีใช้นะที่เป็นครีม และครีมไม่ได้ครีมธรรมดาเขาครีมผสม shimmer คือแบบเป็นเนื้อครีมมาพอปาดไปแล้วมี shimmer วิงวิงนะคะ แล้วก็สีเนี้ยเป็นสีที่สาวผิวแทนควรจะไปตำเลย อันนี้แนะนำเลยนะ เดี๋ยวเปิดสีให้ดูก่อนเลย สี C3 นะคะ โอ้เปิดยากนิดนึง นี่เปิดครั้งแรกเลยนะ หลายคนจะบอกว่า เอ๊ะ เพิ่งเปิดใช้ครั้งแรกแล้วรู้ได้ยังไงว่าสีมันดีเหมาะโม้ปะเนี่ยโกหกใช่ปะเฮ้ยใจเย็น <laughs> นี่เพื่อนเองนะ คือเราไปลองมาแล้วที่หน้าเคาน์เตอร์ แล้วก็สีนี้มันเด็ดมันโดนจริงๆสำหรับสาวผิวแทนนะอะแต่แล้วสีจะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ในตลับเนี่ยมีกระจกมาให้ด้วยเก๋กูดมากเลย ตลับก็แบบเก๋อะดูดิเป็นรูปหัวใจฟรุ้งฟริ้งอย่างนี้นะ ราคา 149 บาทนะจ๊ะรีบไปตำรีบไปโดนกันเลยนะ เดี๋ยวจะ test สีให้ดูก่อนเลย ปึ๊บ สีจะออกแบบส้มๆพีชๆอิดๆนะคะ สีจะเป็นประมาณนี้สีสวยมากเวอร์อ่ะแล้วเราก็จะมาลองกันเลยดูให้ดูเลยละกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็หน้าก็โล้นมากรู้สึกตกใจตัวเองเหมือนกันเวลาเห็นหน้าตัวเองโล้นๆในกระจก โอเค ซึ่งแล้วแต่ใครจะชอบแบบโทนสีอะไรนะคะ ซึ่งใน 10 สีของแต่ละคอลเลกชันน่ะเขาก็จะแบ่งว่าโทนส้ม โทนแดง โทนน้ำตาล ชอบโทนไหนอ่ะก็ลองไปเลือกดูกันนะ แต่ว่าสาวผิวแทนจริงๆแล้วเหมาะกับโทนส้มนะ ส้มส้มน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย แดงแดงส้มส้มอะไรประมาณเนี้ยนะ จะเหมาะมากเลย เนี่ยปัดออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณเนี้ย ซึ่งสีค่อนข้างโอเคมากเลยนะ อ่ะอันนี้ลองให้ดูฟึบ สังเกตที่สีเขานะคะ มันจะมี shimmer วิ้งวิ้งนิดหน่อยนะคะอย่างเงี้ยพอปัดที่แก้มแล้วก็ดูแบบสวยอะสวยโอเคมากเลยนะคะ สีนี้ก็เป็นสีที่เหมาะสำหรับสาวผิวแทนนะคะ C3 นะ อย่าลืมไปตามไปโดนกัน แล้วก็มันสามารถเอามาใช้เป็นอายแชโดว์ได้ด้วยเว้ยแก เดี๋ยวลองทาให้ดู แหม สีนี้แบบชัดมากเวอร์นะ แตะมานิดเดียวเอง อ่ะ สีก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ อ่ะโอเค อันนี้คือปาดมาเรียบร้อยแล้ว สีก็จะเป็นประมาณนี้นะ แก้ม แล้วก็สามารถทาตาด้วยจริงๆแล้วทาปากด้วยนะ แต่ว่าคือปากเนี่ยเดี๋ยวจะลองอีกตัวหนึ่งของเขานะคะ สีก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับสาวผิวแทนสำหรับ C3 Sunny Bunny นะจ๊ะสำหรับคอลเลกชัน3คอลเลกชันใหม่ของเขานะรีบไปตามรีบไปโดนกัน และอีกตัวหนึ่งวันนี้ที่จะเอามารีวิวเลยก็คือตัวลิปสติกนั่นเองนะจ๊ะ ตัวนี้เลยแท้แล้ว คอลเลกชันใหม่ของเขานะคะ ออกมารู้สึกทั้งหมดจะมีทั้งหมด 9 สีนะ แต่ว่าแอมเลือกตัวที่เหมาะสำหรับสาวผิวแทนเองเช่นกันนะคะ เรามาลองดูกันเลย อันนี้เพิ่งลองใช้ครั้งแรกนะ เดี๋ยวแกะก่อน แท้แล้วมาแล้วนะจ๊ะ สีวันนี้ก็คือตัวสีนี้เลย สีเบอร์ 22 นะคะ Boys Talk นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูสีก่อนเลยว่า สีเป็นยังไงนะคะ ชื่อสีก็คือแบบทาแล้วแบบ boys talk อะยังไงก็ต้องมีผู้ชายเข้ามาคุยด้วยอะประมาณนี้ <laughs> สีก็จะเป็นประมาณนี้นะอ่ะ เห็นชัดไหม โหสีชัดมากนะคะ สีชัดมากแม่ <laughs> รีบไปตำรีบไปโดน อันนี้คือลองแล้วหน้าเคาน์เตอร์นะแต่นี้จะมาทาลองให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเฮ้ยสีนี้แหละเหมาะ อ่ะนะทาเสร็จแล้วก็อ่ะสีก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะอันนี้คือทาแบบว่า blend blend เบอร์เบอร์ซึ่ง pigment สีเนี่ยแบบค่อนข้างชัดมากเลยนะ แล้วเขาเคลมว่านะคะ คือลิปคอลเลกชันก่อนหน้านี้ของ 4U2 ซึ่งแอมก็มีเหมือนกัน เป็นตัวนี้ เบอร์ 13 ตัวนี้นะคะ ซึ่งคอลเลกชันนี้ขอบอกเลยว่าเวลาทาแล้วอยู่ไม่ติดทนทั้งวันนะ คือแบบว่าหลุดออกง่ายมากเวอร์จริงๆ แล้วก็พอออกมาคอลเลกชันใหม่ตัวนี้นะคะ เขาได้พัฒนาสูตรของเขาซึ่งพัฒนาข้อเสียให้กลายเป็นข้อดีคือมันอยู่ติดทนทั้งวันแล้วมันเป็น matte ที่แบบว่าเวลากินข้าวกินน้ำไม่ติดหลอดไม่ติดแก้ว เฮ้ยเออดีมันเจ๋งเว้ยคือแบบว่าคอลเลกชันที่แล้วอ่ะมันไม่ตอบโจทย์นี้เลยไงคือมันแบบว่าหลุดออกง่ายมากเวอร์ อันนี้ก็ยังคิดอยู่เลยว่าเฮ้ยชอบนะจริงๆเราชอบ Lip 4U2 ชอบทั้งสีแล้วก็ชอบทั้งตัวเนื้อมันอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ทน แต่ขอโทษนะคะคอลเลกชันนี้ทนมากเวอร์ค่ะทาตั้งแต่เช้าอยู่ไปถึง 3 วันข้างหน้าโอ้ยอันนี้เกินไปนะคะ ก็คือติดทนกว่าคอลเลกชันที่แล้วแน่นอนเดี๋ยวเราจะมาลองพิสูจน์กันว่ามันไม่ติดหลอดติดแก้วจริงหรือเปล่านะจ๊ะอ่ะให้ดูก่อนอันนี้เป็นหลอดที่แบบว่าไม่มีรอยอะไรเลยนะ เดี๋ยวเราจะลองดื่มน้ำสมมติแบบว่าทาแล้วก็ไป hang out กับเพื่อนอะไรอย่างนี้ไปแบบ ไปนัดเดทอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ดื่มน้ำ นี่ดูจริงจังหิวจริงนะจ๊ะ นี่จ้า ไม่ติดหลอดนะจ๊ะ ถือว่าคอลเลกชันนี้เขาพัฒนาข้อด้อยของเขาให้ปรับมาเป็นข้อดีนะคะ ซึ่งราคาก็ไม่ได้ขึ้นแต่อย่างใดราคาเดิมเลย 129 บาท รีบไปตำรีบไปโดนนะจ๊ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปคอลเลกชันเครื่องสำอางของ 4U2 เนี่ยเขาจะออกมาเป็นคอลเลกชันคือถ้าหมดคอลเลกชันนี้เขาก็จะออกคอลเลกชันใหม่แล้วก็ไม่สามารถซื้อคอลเลกชันนี้ได้อีกแล้วนะคะ คือจะถือว่าเป็น limited edition ก็ว่าได้นะคะก็สำหรับใครที่ต้องการซื้อนะคะ ตอนนี้เขามีขายที่ไหนเขามีขายที่ drugstore ทั่วไปเลยแต่ส่วนมากที่มีขายก่อนใครเพื่อนก็จะเป็นพวก Watsons พวก EVEANDBOY Sephora อะไรอย่างเงี้ยมีขายแต่ตอนนี้ที่ Watsons มีขายแล้วแน่นอนรีบไปตามรีบไปโดนก่อนที่สีที่มันสวยๆมันจะหมดก่อนนะคะ ก็รีบไปโดนเลยสำหรับตัว blush ตัวนี้นะคะ ราคา 149 บาทนะจ๊ะสำหรับตัว ลิป matte ของเขาคอลเลกชันใหม่นี้นะคะ ราคา 129 บาท ตอนนี้กำลังลดอยู่ รีบไปสอย รีบไปตำรีบไปโดนโอเคสำหรับคลิปนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสาวๆ ที่ชอบเล่นชอบลองแบบว่าคือสำอางใหม่ๆ อันไหนดี อันไหนโดนอะไรเงี้ยสำหรับใครที่เป็นสาวผิวแทนเหมือนแอมเนี่ยก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยคอลเลกชันนี้คอลเลกชันนั้นอะไรน่าตำอะไรน่าโดนวันนี้ก็เอามาแจ้งข่าวเล่าเรื่องกันแล้วนะคะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมคลิกไลค์เป็นกำลังใจให้แอมด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ใครที่อยากติดตามแอมในช่องทางอื่นๆเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้เวลาแอมลงคลิปเนี่ยจะได้แบบมีการแจ้งเตือนว่าเอ้ยลงคลิปใหม่แล้วรีบดูอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย